ต้นบักเล็บแมวถูกตัด ต้นบักเล็บแมวถูกตัดเหลือแต่ตอ มันเลยแทง ยอดขึ้นมาจากตอมัน มันไม่อยากตายเนาะ มันก็รักชีวิตเหมือนกัน ต้นนี้มันต้นใหญ่นะ มันเป็นเครือขึ้นไปบนต้นไม้เลย บางคนเขารังเกียจมันว่ามันมีหนาม เวลาเดินมุดป่ามุด รั้วมามันก็ถูกหนามเล็บแมวเขาก็เกลียดมัน ก็ตัดมัน แต่ว่ากว่ามันจะโต สูงขึ้นไปบนต้นไม้ ดูตอมันเท่าแขน มันคงจะมีอายุรอดมาเป็น 10-20 ปีแหละ แต่ถูกตัดภายในวันเดียว เพราะว่าหนามมันคมเขาไม่ชอบมัน แต่ลูกสุกมันก็กินได้ลูกดิบมัน จริงๆมันก็เป็นประโยชน์กับ พวกสรรพสัตว์นั่นแหละ พวกนกก็ได้มากิน ลูกสุกมัน นกป่าไม่มีอาหาร มันกินลูกสุกมัน มีประโยชน์หมดแหละ แต่เขาคนเราหาประโยชน์ไม่เจอ พวกพืชพวกต้นไม้มีประโยชน์หมดแหละ เหมือนต้นมุงมังต้นมั่งมีน่ะ เวลามันสุก นกจะมากิน พวกนกป่าไม่มีอาหารมันก็จะมากิน ประทังชีวิต ดูตอบักเล็บแมวถูกตัด มันเลยแทงยอดขึ้นมาใหม่